ในวันธรรมดาวันหนึ่งณเกาะแห่งหนึ่ง สัตว์มากมายในป่าก็ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขและธรรมดา แต่แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครคาดฝันว่าจะเกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเงามืด ในพุ่มหญ้าใกล้ๆกับเหล่าสัตว์พวกนี้ แล้วมันก็พุ่งออกมาโจมตีเหล่าสัตว์มากมาย ที่อยู่ในป่า สัตว์ทุกตัวต่างกรูกันเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ สิ่งมีชีวิตตัวนั้นกัดเข้าไปที่ช้าง อย่างดุเดือดเอื้อ ทุกตัวร่วมใจร่วมแรงกันต่อสู้ แต่ ตัวแล้วตัวเล่าที่เข้ามา ก็ตายกันอย่างอเนจอนาถ ไม่มีใครสามารถต่อกรกับสัตว์ร้ายตัวนี้ได้ นี่มันตัวอะไรกัน ทุกคนที่เข้ามาต่างตายอย่างรวดเร็ว ไม่มีการปราณีต่อสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้น มันยังคงเดินหน้าฆ่าแกงสัตว์ในป่าไปเรื่อยๆจนแทบจะไม่เหลือใครเลยแม้แต่คนเดียว ทุกสิ่งมีชีวิตพยายามช่วยกันต่อสู้กับเจ้าตัวโหดร้ายตัวนี้มันคือตัวอะไรกัน ไม่มีใครสามารถต่อกรมันได้ ไม่มีใครสามารถทำร้ายมันได้แม้แต่นิดเดียว และมันก็ได้ฆ่าทุกคนจนหมดสิ้น และนี่ก็คือ Skullcrawler นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลุดมาจากเกาะกะโหลกในเรื่องของนั่นเอง วันนี้เราจะมาหากันนะครับว่า มีใครไหมที่สามารถช่วยจัดการเจ้าตัวนี้ได้มาเราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีใครไหมที่สามารถต่อกรกับเอ่อ Skullcrawler ตัวนี้ได้ไหมครับจากครั้งที่แล้วที่เราเอาสัตว์ไปกว่าเกือบห้าสิบตัวนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยแม้แต่น้อยโอ้โหถือว่าเป็นตัวสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งโคตรเลยนะเราลองเปิดด้วยนี่ไหมเราตั้งกองอัศวินไปครับเพื่อ ช่วยในการต่อสู้ มาครับกองทัพนี้จะสามารถต่อกรได้หรือไม่นะครับกองทัพของมนุษย์แห่งยุคอดีตกาลที่นำด้วยอาคิลิสจะสามารถโค่นเอ่อ Skullcrawler ที่หลุดมาจากเกาะ Skull Island ได้หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลย ลุย จะมีเผ่าพันธุ์ไหนที่สามารถต่อกรกับสิ่งมีชีวิตโหดร้ายตัวนี้ได้ยิงธนูเข้าไปแล้ว โอ้แต่เลือดยังแทบจะไม่ลดโอ้โหตอนนี้เผ่าคนสูญเสียอย่างมหาศาล แทบจะไม่มีใครสามารถต่อกรได้ พยายามยิงอย่างต่อเนื่องตอนนี้เหมือนบุคลากรของฝั่งมนุษย์นั้นหายไปอย่างเยอะมากรวมทั้งอาคิลิสด้วยหรือเปล่าอาคิลิสก็ตายไปแล้วอย่างนั้นแหละครับผู้นำของฝั่งมนุษย์ตอนนี้เหลือเพียงแค่พลธนูแค่เพียงหยิบมือเท่านั้น Skullcrawler เลือดยังลดไปแค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ โอ้โหตอนนี้พลธนูพยายามยิงอย่างต่อเนื่อง แต่ดูแล้วจากสภาพ ไม่น่าจะสามารถต่อกรกับ Skullcrawler ได้มันคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งสุดๆไปเลยหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยเหลือมนุษย์แค่เพียงห้าคนเท่านั้น พยายามยิงธนูอย่างต่อเนื่องเหลือสามคนโดนแบบโดนโฉบเข้าไปโอ้เรียบร้อยหมดหมดสิ้น ไม่สามารถ ไม่สามารถระแคะระคายผิวหนังของ Skullcrawler ได้เลยมันเป็นไปได้ยังไงกันนี่มันตัวบ้าอะไรกันครับเนี่ยโคตรจะแข็งแกร่งในเมื่อมันแข็งแกร่งแล้วมันอาจจะพ่ายแพ้ด้วยเทคโนโลยีนะครับเราจะนำทีมที่มีเจ้าพ่อดูไบเป็นเจ้าของนะครับผมก็คือกลุ่มมนุษย์ที่มีเทคโนโลยีนะครับเรียกได้เลยว่ามีความก้าวหน้ามากเราจะใช้เทคโนโลยีนี้ในการต่อกรกับสัตว์ประหลาดนะครับผมไปเลยใส่เข้าไป <laughs> ใส่เข้าไปสักให้ถึงร้อยคนมันจะแหลกประมาณร้อยคนเนี่ย มาครั้งที่แล้วที่มันแหลกนะครับผมลองปิดเลือดดูแล้วมันน่าจะดีขึ้น แบบปิดเลือดที่มันสาดอยู่ที่พื้นอ่ะ มาครับ เรามาลองดูกันนะครับเจ้าพ่อดูไบที่นำทัพที่มาด้วยทหารมาด้วยอะไรล่ะมาด้วยกับทหารเกือบร้อยนายแล้วก็เป็นบุคคลที่ใส่กระเป๋าอะไรบางอย่างผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเป็นจรวดนะฮะ เริ่มเลยลุย ไปครับโอ้โหยิงเข้าไปอย่างต่อเนื่อง เฮ้ยเหมือนจะทำ damage อย่างมหาศาลได้อยู่ โอ้เหมือนเทคโนโลยีนี้สามารถช่วยได้นะครับ Skullcrawler โดนแก๊สพิษ เหมือนโดนแก๊สพิษ Skullcrawler โดนยิงเลือดเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดเลยฮะไม่น่าเชื่อนะครับเทคโนโลยีสามารถต่อกรกับสัตว์ร้ายนี้ได้ โอ้โหเทคโนโลยียิงอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ Skullcrawler เลือดเหลือประมาณ เลือดเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Skullcrawler ยังคงกัดอย่างต่อเนื่องนะครับผม Skullcrawler ใกล้ตายเลยครับ Skullcrawler เลือดเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น Skullcrawler น่าจะไม่รอดแล้วหรือเปล่า โดนทหารลุมถึงอย่างนี้ ทหารจะสามารถต่อกรได้ไหม Skullcrawler เลือดเหลือประมาณแค่จิตเดียวเท่านั้นเรียบร้อยโอ้โห Skullcrawler แพ้ให้กับเทคโนโลยีนะครับเนี่ยโอ้โหโอ้ย Skullcrawler แต่ก็เกือบชนะครับเหลือทหารแค่เพียง กี่นายเนี่ย เหลือทหารแค่เพียงเอ่อเจ็ดนายเท่านั้นนะครับผมโอ้โห ถือได้ว่าสุดยอดเลย งั้นเราลองนี่ว่ะ กลุ่มของแมลง นี่คือเป็นแก๊งของแมลงที่มาโดยนะครับเจ้าพ่อตั๊กแตนได้นำทัพขึ้นมานะครับถึงห้าตัวนะครับผมแล้วก็มีเป็นผึ้งมันเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้อะเป็นแมลงนะครับผมที่อยู่ในหิน อ่า ใส่มาให้หมดเลยมาครับร้อยร้อยตัว นี่เลยอย่างอย่างละร้อยเลยดีกว่า อ่าไปเผ่าพันธุ์แมลงร้อยตัวนะครับผมปะทะกับหนึ่ง Skullcrawler นะครับผมจะสามารถต่อกรได้หรือไม่นะฮะ เผ่าพันธุ์แมลงร้อยตัวนี้ ลุย โอ้โหเกิดแต่การแหลก เหมือนเหมือนร้อยตัวมันจะเยอะไป <laughs> ร้อยตัวมันจะเยอะไปมันจะแหลกเอาคราวหน้าเราน่าจะต้องลดลดจำนวนขึ้นมานะครับผม ตอนนี้เหมือนเริ่มหายแหลกแสดงว่า unit หายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม Skullcrawler เลือดจะหมดแล้วเหรอเฮ้ย โอ้ยเผ่าพันธุ์แมลงแข็งแกร่งหรือร้อยตัวมันเยอะไปป่ะร้อยตัวมันเยอะไปแน่เลย <laughs> แล้วแม่งแหลกไปด้วย เฮ้ยโอ้โหผมประเมิน Skullcrawler สูงไปอย่างนั้นเหรอเนี่ยมาครับทหารหนึ่งร้อยนายปะทะกับ Skullcrawler สองตัวมันจะแหลกไหมเนี่ย <laughs> มันจะแหลกไหมเราลองดูถ้าครั้งนี้มันแหลกอีกผมก็ไม่เอาร้อยตัวแล้วร้อยตัวมันจะแหลกเกินนะเด็อ่ะลุยทหารร้อยนายปะทะกับ Skullcrawler สองคนสองตัว ลุย ยิง Skullcrawler สองตัวนี้โจมตีช่วยกันโจมตีครับผม เลือดถือได้ว่ายังลดน้อยอยู่เฮ้ยแล้วเป็นอะไรลอยขึ้นไปแล้วครับตัวนั้นลอยตกลอยตกน้ำ <laughs> อยู่ๆอยู่ๆตัวก็ลอยเล็กตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโดนยิงต่อเนื่องไม่สามารถสู้ทหารร้อยนายได้ โอ้ Skullcrawler โดนยิงอย่างเจ็บปวด แล้วก็เออแตก <laughs> มันมีตัวหนึ่งมันกระเด็นล่วงเหวตายได้ไงวะนี่ไหม Skullcrawler ปะทะคองคองบ้านๆนะครับของของบ้านๆตัวหนึ่งนะครับผมสัก ห้าตัวไปอ่า Skullcrawler ปะทะคองบ้านๆห้าตัว ลุยเลย นี่ไม่ใช่คองจาก Skull Island นะครับจะเป็นของบ้านๆนะคองจากป่าแอฟริกาแถวบ้านนะครับผม <laughs> ลุมโอ้โหตายไปแล้วตัวหนึ่งอย่างไวเลยทุกตัวพยายามใช้มือทุบและหัวโขกนะครับผมแต่ Skullcrawler นั้นก็กัดหน้าแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งคนแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ Skullcrawler กัดเข้าไปที่เป้าของคองแล้วก็ตายครับโอ้โหคือแบบ คือห้าคนมันก็ไม่ไหวป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยมันชนะได้ไงวะมันชนะได้ยังไงวะตกเขียวตาย what the fuck ลองนี่ดีกว่า เป็นมังกรนะครับผม มังกรสัก สามตัวปะทะกับ Skullcrawler เราจะมาดูกันนะครับว่ามังกรสามตัวกับ Skullcrawler ที่มึงมาใหม่วันนี้ใครจะชนะลุยเลยโลด โดนพ่นไฟไปแล้วแต่รู้สึกเลือดจะไม่ค่อยลดเท่าไหร่ Skullcrawler โอ้โหกัดมังกรตายไปแล้วเดี๋ยวเฮ้ย what เดี๋ยว Skullcrawler ฆ่ามังกรตายอย่างรวดเร็วเดี๋ยวอะไรกันครับเนี่ย มังกรสามตัวถูก Skullcrawler ฆ่าภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที บ้าไปแล้ว Skullcrawler ปะทะกับ lava golem เอาไปเลย ห้าสิบตัว ห้าสิบตัว Skullcrawler มันจะสู้ได้ป่ะวะเนี่ย lava golem มันคือตัวก็เก่งอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป มาครับค่าใช้จ่ายนี่ทีมหนึ่งคือ หกพันห้าร้อย นะ Skullcrawler แค่ หนึ่งพันหกร้อย เท่านั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเราจะมาดูกันนะครับว่า lava golem ห้าสิบตัวปะทะกับหนึ่ง Skullcrawler ใครจะชนะลุย ไปครับโอ้โหเปิดขึ้นมาแล้ว โอ้โห lava golem กิ้งขึ้นมาเอ้ยแต่เหมือนเฮ้ยทำไม damage มันแบบ มันโจมตีกันเองเหรอหรือว่าอะไร lava golem คือตัวแตกกันแบบรัวๆครับ คือมันโจมตีกันเองเหรอ Skullcrawler คือแบบว่าเลือดแบบ ลดไปติ่งเดียวเท่านั้นและ lava golem ห้าสิบคนก็ หายไปอย่างรวดเร็ว บ้าไปแล้ว นี่มันอะไรกัน สำหรับ Skullcrawler นะครับถึงแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและทรงพลังอย่างมากนะครับผมที่สามารถจัดการกองทัพได้นะครับผมแต่ถึงแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งค่อนข้างมากแต่แน่นอนเลยครับถ้าเขาแข็งแกร่งแล้วก็ต้องมีคู่แข่งเป็นธรรมดานะครับผมผมขอนำเสนอคนที่จะมาจัดการกับ Skullcrawler ในวันนี้ นี่ก็คือคองจาก Skull Island เดี๋ยวตาเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมตามันปูนออกมาวะนี่คือคองจาก Skull Island นะครับผมแล้วก็มีมาพร้อมกับอาวุธที่หักมาจากหลังของก็อดซิลล่านะครับผมคิงคองตัวนี้จะมาจัดการกับ Skull Island ได้หรือไม่หรือ Skull Island จะเป็นคนฆ่าคิงคองนะครับผมเราจะมาดูกันในครั้งนี้นี่แหละคือมวยคู่เอกของเรานะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยคิงคองปะทะกับ Skullcrawler ลุยโลด มาครับจังหวะนี้ Skullcrawler เปิดขึ้นมา กัดเข้าไปคิงคองเหมือนจะโดนดันเอ้ยแต่ Skullcrawler เลือดลดอย่างมหาศาลเดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรกัน Skullcrawler ที่ถือว่าเก่งๆ ที่แซลมอนสองร้อยตัวก็เอาชนะไม่ได้แต่คิงคองโดนเอ้าตายเอ้าตายคู่เลย <laughs> มันตายคู่เลย take สอง take สอง <laughs> เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันตกเหวตายคู่อะแต่ครั้งนี้นะครับแต่จากดูจากที่ดูเลือดจากครั้งที่แล้วอุ้ย Skullcrawler โดนจึกเดียวเรียบโอดอะไรกันครับเนี่ย คิงคอง คิงคองทุบแค่สองปึกตรงนั้น Skullcrawler ก็คือตัวแตกไปเลย อะไรกันครับเนี่ย Skullcrawler ที่แบบทหารร้อยนายก็เกือบเอาตัวไม่รอด ถูกคิงคองทุบแค่สองปึกก็ตายแล้ว ในเมื่อ Skullcrawler ตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับผมก็ Skullcrawler สามตัวไปเลยเก่งถึงสามเท่าโอ้โหถือได้ว่าเป็นเซตที่แข็งแกร่งมากตัวเดียวก็ถือว่าแข็งแกร่งแล้วแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าคองตัวเดียวนั้นก็เหมือนกับขนมนะครับและสามตัวจะสามารถช่วยกันต่อกรได้หรือไม่ลุยโลด มาครับ โอ้โหตอนนี้คองกำลังโดนดันเดี๋ยวสามตัวมันก็แหลกแล้วเหรอ ตอนนี้ Skullcrawler เอ้ยพยายามดันและเรียบร้อยดันคองร่วงลงไปตาย โอ้ย Skullcrawler สามตัวนี้สามารถโค่นคองลงมาได้ร่วงลงไปตายนะคองนะ มาเปลี่ยน feel ดีกว่าล่วงล่วงลงไปตายมันอาจจะใจร้ายกับคองไปหน่อย มานี่ครับ Skullcrawler ห้าตัวปะทะกับคองและคือยังไม่ได้เล่นแม่งก็ความ lag แม่งมาเยือนแล้วเนี่ย <laughs> แม่งดูหน่วงแล้วมันจะ ห้าตัวมัน lag เกินไปว่ะโอ้โห โคตร lag เลยห้าตัว Skullcrawler ห้าตัวปะทะกับคอง เหมือนคองจะโดนดันตกอีกแล้วปะเนี่ย คอง เฮ้ยแต่คองเหมือนจะทำ damage แล้วคองยังไม่ตก Skullcrawler ตัวหนึ่งกำลังจะตาย และคองก็ตกลงไปตายเออ เฮ้ยคองยังไม่ตก <laughs> Skullcrawler มีตัวหนึ่งกัดเอาไว้อยู่เอาเรียบร้อยตกลงไปตาย เฮ้ยคองเสียชื่อนะเนี่ย โอ้โหวันนี้เอามาให้เป็นพระเอกเลยนะคองทำไมเองตายได้ไงวันนี้ มางั้นลอง Skullcrawler สักสองตัวน่าจะไม่ค่อย lag ไม่รู้แต่ผมว่าคองน่าจะสู้ได้หรือเปล่าช็อตนี้แต่ Skullcrawler พยายามดันคอง ตอนนี้ Skullcrawler กัดเข้าไปที่แขนทั้งสองข้างคองพยายามตีมีตัวหนึ่งเลือดลดไปครึ่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้คองคองฟาด Skullcrawler เข้าไป โอ้ยตัวนึงก็ใกล้ตายแล้วตอนนี้ถึงแม้คองจะโดนกัดปากแต่ก็ยังสามารถใช้หมัดต่อยเข้าไป แล้วก็เรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัวแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ <laughs> มันไม่ตีสักทีวะเรียบร้อยตัวแตกไปอีกเลยครับ Skullcrawler คือถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งนี่สู้ไม่ได้แน่ครับผมแต่แล้วถ้าเป็นสามหนึ่งผมว่าคองก็น่าจะชนะถ้าคองไม่ล่วงเหวนะแต่คือน่าจะไม่ได้แล้วมันแหลกเกินไปสามตัวมันก็แหลกเลยเนี่ย <laughs> เราลองเอาคองไปสู้กับคนอื่นบ้างไหม มาครับคองจาก Skull Island เราจะเอาใครไปสู้ลองมังกรไหมมังกรสามตัวที่เคยโดน Skullcrawler แบบ ไม่ถึงหนึ่งนาทีฆ่าตาย เราลองอะ สัก สิบตัวมังกรสิบตัวปะทะกับคองจาก Skull Island นะครับผมจะสามารถสู้ได้หรือไม่นะครับ ผมว่ามังกรมีสิทธิ์แพ้ว่ะรู้สึก ลุย นี่มังกรบินขึ้นมาครับพ่นไฟแต่เฮ้ย damage มันมันไม่เข้าเลยเหรอเฮ้ยแต่มังกรดันคองกระเด็นออกไปมังกรร่วงไปแล้วสอง แต่มังกร มังกรนั้นพาคองไปด้วยครับผม <laughs> ลอยลอยไปแล้วคองตกลงไปตายโอ้โห นี่คือเคล็ดลับของคือสิ่งมีชีวิตสายบินได้นะครับก็คือผักมันร่วงลงไปแต่มังกรก็เสียเสียบุคลากรไปถึงหกคนเลยนะครับเนี่ย ถือได้ว่าถ้าไม่ร่วงตายก็คงฆ่าตายหมดทุกคนเนี่ย มางั้นก่อนไปว่ะเราลองเอาแบบ เจ้าของแต่ละเผ่าพันธุ์นะครับผมที่เราเคย เอาไปสู้กันในคลิปแรกเอามาสู้กับคอง ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมคือตัวที่แพงสุดของแต่ละสายนั่นแหละ เอามาสู้กับคองในครานี้มาครับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งสิบเอ็ดตัวนี้คือเจ้าของแต่ละสายพันธุ์นะครับผมมาผมว่าคองน่าจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยแค่สิบเอ็ดคนเองไปลุย มาครับ เดี๋ยวแล้วพวกนั้นเขาเดินไปไหนกันอะ นี่ครับเริ่มโจมตีกันแล้วตอนแรกเขามองกันไม่เห็นเหรอ ของโอ้ยมังกรเปิดเข้าไปก่อนแล้วโดนโดนขย้ำตายไปอย่างรวดเร็วนะครับผมตอนนี้ฉลามพุ่งเข้าไปแต่ก็โดนโอ้ยฉลามโดนตีทีเดียวตายคู่เลย โอ้โห เรียบร้อยเดี๋ยวก่อน คอง คองมันชนะง่ายเกินไปโอ้ เดี๋ยวเจ้าพ่อดูไบคนสุดท้าย เจ้าพ่อดูไบ เจ้าพ่อดูไบเอ้ยเจ้าพ่อดูไบยังไม่ตายตาย อะไรกันครับเนี่ย เหมือน unit มันน้อยไปนะมันสู้ไม่ได้มาผมขอลอง rematch อีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าว่ะว่าครั้งนี้คองจะแก้แค้น Skullcrawler สามตัวนี้ได้ไหมเพราะว่าฉากที่แล้วนั้นก็คือโดนผลักตกฉากไปนะครับผมครั้งนี้คองอาจจะสู้ได้หรือเปล่านี่คือการแก้แค้นของคองปะทะกับสาม Skullcrawler นะครับผมตอนแรกผมกะจะห้านี่แหละแต่ห้ามันแม่ง lag อะแค่วางตัวแม่งก็ lag แล้วอะ แล้วถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราก็ ไปเริ่มกันเลยนี่คือคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับผม ของเทพเจ้าคือราชาของเกาะแห่งกระดูกนะครับผมปะทะกับ Skullcrawler ก็คือนักล่าแห่งเกาะกระดูกลุยเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันเยอะมากความ ตอนนี้ครับ Skullcrawler สามตัวพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้ามากัดคองเหมือนคองจะโดนดันร่วงอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยคองโดนดันแต่ตอนนี้คองแบบกลับฝั่งนะครับผม Skullcrawler หนึ่งตัวกำลังจะตาย ตอนนี้คอง damage ลดไปนิดเดียว Skullcrawler หนึ่งตัวตัวแตกไปแล้วครับ และอีกตัวหนึ่งก็กำลังจะตายทั้งคู่พยายามดันตอนนี้หนทางที่จะชนะได้คือการดันคองจะสามารถกลับตัวกลับใจก็คงไม่ทันเรียบร้อยเฮ้ยยัง Skullcrawler หนึ่งตัวตัวแตกเข้าไปครับและคองคองคองถูก Skullcrawler ช่วยเอาไว้ถ้า Skullcrawler เลิกกัดนี่คือคองตายและคองก็ร่วงเหวลงไปตาย คือถึงแม้ field จะใหญ่ขนาดนี้นะครับคองก็ไม่สามารถต่อกรกับ Skullcrawler สามตัวที่ร่วมแรงร่วมใจกันผลักคองตกเหวได้นะครับผม คือถ้าไม่มีเหวคองน่าจะชนะแต่เกมนี้มีเหวนะครับผมก็คือ Skullcrawler นั้น ใช้เหลี่ยมใช้คมนะครับผมในการดันคองร่วงตายไปนะครับผม ถึงแม้เขาจะต้องสละเพื่อนไปสองคนแต่ Skullcrawler ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับผมโอเคไหมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและสำหรับคลิปหน้านะผมมีแผนการที่ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากๆแน่เลยนะครับผมก็ทุกคนก็เตรียมรอดูกันด้วยนะครับผมงั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปละเจอกันฝันดี